แสงตะเกียงน้ำมัน ซึ่งมองเห็นวับแวมอยู่เบื้องหน้าโน้น ดูมันช่างริบหรี่อ่อนล้าเสียเต็มที่ บางครั้งถ้าถูกลมกระโชกแม้แต่เพียงเบาๆ แสงวับแวมในความมืดนั้น มันทำท่าว่าจะดับลงไปเสียง่ายได้ นั่นแหละคือแสงแห่งท่ามกลางลมพายุร้าย มันแปรปรวนไม่แน่นอน ดุจความผันผวนในหัวใจของคนบางคน ถึงแม้ว่าธรรมชาติแห่งป่าเขาลำเนาไพร มันจะเต็มไปด้วยความเป็นอิสระของสรรพสิ่ง แต่ทว่าธรรมชาติเหล่านั้นก็ไร้กฎเกณฑ์ ไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับ ข้อกำหนดของมนุษย์ในสังคม ณ ที่นั่นคือหมู่บ้านหนองยาง อยู่ห่างจากตำบลบ่อน้ำ อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ลึกเข้าไปที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเป็นหมู่บ้านในดง ความเจริญในด้านสาธารณูปโภค แม้แต่ถนนหนทางเข้าหมู่บ้านนั้นไม่ต้องพูดถึง ทุกสิ่งทุกอย่างยังดำเนินไปโดยอาศัยธรรมชาติแวดล้อม ชีวิตต้องช่วยตัวเอง เหมือนกับสภาพหมู่บ้านส่วนใหญ่ทั่วไป ที่อยู่ห่างไกลหน่วยงานบริการของรัฐ ความมืดคลืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ ในยามนี้ คนบ้านนอกตามป่าดง มักจะถือว่าเป็นเวลาแห่งการพักผ่อน ออมแรงไว้สู้กับงานหนักในวันรุ่งขึ้น ชีวิตของชนผู้ใช้แรงงานอย่างหนัก เพื่อผลิตพืชผลออกมาเลี้ยงโลกนั้น ถึงแม้มันจะเป็นอาชีพที่ต่ำต้อย น้อยหน้าในสังคม แต่มันก็เป็นชีวิตกลางแจ้ง ที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับสุขภาพ สร้างความอดทนในการต่อสู้เพื่ออยู่รอดด้วยความสุจริต ผิดกับพวกเศษมนุษย์บางกลุ่มบางเหล่า ซึ่งยกยอปอปั้นตัวเองว่าเป็นผู้มีเกียรติ มีอำนาจอิทธิพล แต่เบื้องหลังการประกอบอาชีพ กลับฉกฉวยเอารัดเอาเปรียบสังคม และทรยศคดโกงทุกรูปแบบ เป็นที่น่ารังเกียจยิ่ง ณ หมู่บ้านหนองยาง มีบ้านเรือนกระจัดกระจายอยู่เพียงไม่กี่หลังคาเรือนเท่านั้น อาชีพส่วนใหญ่ นอกจากทำไร่เลื่อนลอย ยังมีการปลูกข้าวเป็นอาชีพหลัก ดังนั้น ความเหน็ดเหนื่อยจากการกลำงานมาทั้งวัน ก่อนจะล้มตัวหลับนอน บรรดาคอทองแดงทั้งหลาย มักจะยึดเอาร้านเหล้าเป็นที่ผ่อนคลายความตึงเครียด และสังสรรค์กันตามอัธยาศัย ที่ร้านชำของนายพยูน นางเทียม เป็นแหล่งนัดพบปะของชาวไร่ในหมู่บ้าน ถึงแม้จะเป็นเพียงร้านชำเล็กๆ ไม่ใหญ่โตโอฬารดุจห้างในเมือง ร้านชำของสองผัวเมีย ก็มีสินค้าแทบจะทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งมีความจำเป็นกับชีวิตประจำวัน จำหน่ายให้กับชาวบ้านในแถบนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าเครื่องบริโภค เป็นต้นว่าอาหารสด และอาหารแห้ง เครื่องกระป๋อง ตลอดทั้งเหล้ายาอาหาร ที่บริการกันแบบชนบท และในคืนนั้นก็โดดเดียวกัน แสงไฟที่สว่างจ้า เด่นหรากว่าบ้านเรือนหลังคาอื่น ซึ่งใช้แสงสว่างจากตะเกียงน้ำมันนั้น เป็นเพราะร้านชำของสองผัวเมีย ใช้เครื่องปั่นไฟแบบแบตเตอรี่ ติดหลอดนีออนสว่างนวล มองเห็นอย่างชัดเจนแข่งกับเดือนหงายบนฟ้าเวลาสองทุ่มแล้ว เสียงเทียบนาฬิกาจากเครื่องวิทยุทรานซิสเตอร์และเครื่องรับโทรทัศน์เริ่มประกาศข่าวคนมีฐานะเท่านั้น จึงจะสามารถมีเครื่องรับทีวีดูเพราะองค์ประกอบในการใช้จ่ายติดตั้งโทรทัศน์ ในหมู่บ้านกลางป่ากลางดงแบบนั้น ต้องเสียเงินซื้อเครื่องปั่นไฟฟ้ามาใช้ส่วนตัวคนที่ไม่มีฐานะเงินทองจริงๆแล้วจะไม่สามารถซื้อเครื่องรับทีวีมาใช้เป็นส่วนตัวอย่างแน่นอนนี่คือวิถีชีวิตสถานภาพของชาวบ้านตามชนบท ซึ่งมีความเป็นอยู่แร้นแค้น ตามป่าตามเขาห่างไกล เพราะฉะนั้นร้านชำของสองผัวเมีย จึงเป็นแหล่งรวมของชาวบ้านและเด็กๆที่หลงไหลบทบาทการแสดงของดาราในละครทีวี เนื่องจากเป็นคืนเดือนหงายนี่เอง ชาวบ้านใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่ ต่างก็เตรียมตัวกันมาชมละครทีวีเรื่องฮิต ชายชาวบ้านสองสามคน นั่งดวดเหล้าอยู่มุมร้านด้านหนึ่ง คุยกันขโมงโฉงเฉงเพราะดีกรีออกฤทธิ์ นายพยูนผู้เป็นผัว สารวนอยู่กับการจัดข้าวของสินค้าภายในร้าน ซึ่งนางเทียมผู้เป็นเมีย ก็กำลังหยิบโน่นขายนี่ให้แก่ลูกค้า ซื้อบุหรี่สักซองสิยายเทียม ชายแปลกหน้าเรียกซื้อของขณะที่นางเทียมเงยหน้าขึ้นมานั้น ก็ต้องพบกับความแปลกใจ เมื่อเห็นชายฉกรรจ์สองคน ท่าทางไม่น่าไว้วางใจยืนส่ายสายตาสำรวจภายในร้าน จะเอาบุหรี่อะไรล่ะ นางย้อนถามเมื่อเห็นชายทั้งสองเงียบเสียงไปนึกฉงนอยู่ในใจว่า ตัวนางเอง ไม่เคยเห็นคนทั้งสองนี้เลย ฉะไหนอย่ามาเรียกขานชื่อของนางถูกตะยูนไปไหนแทนที่ชายฉกรรจ์จะตอบคำถามหนึ่งในจำนวนนั้น กลับถามหานายพยูนผู้เป็นผัว มีอะไรล่ะ นางสงสัยแต่ก็โพล่งปากเรียกผัว ตายูนเอ้ยมีคนมาหาแกแน่ นายพยูนละมือจากสิ่งของเดินมาหา พอเห็นหน้าชายแปลกหน้าทั้งสองคน คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นที่ไหนแต่นึกยังไงก็นึกไม่ออก ต้องการอะไรครับนายพยูนถามขึ้นอย่างไม่รีรอ ก็มาเอาชีวิตเองนะสิ เรื่องมากนักนะ คนทั้งคู่ผู้มาเยือนไม่พูดเปล่า มือของชายฉกรรจ์ผู้อยู่ด้านหลังเพื่อนกระตุกปืนออกมาจากเอวมองเห็นเป็นสีสนิมจับเคลอะโคตาควาย หรือปืนลูกซองพกซึ่งนิยมกันในหมู่มือปืนลูกทุ่งมันเปลี่ยนกิริยาจากลูกค้า กลายเป็นคนร้ายขึ้นมาทันใด มันไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปให้เสียนาทีทองนายพยูนรู้ถึงสถานะของตัวเองดีว่าถ้าเขินชักช้าชะตากรรมต้องขาดดิ้นไปพบกับยมบาลแน่นอน ไวเท่าความคิด เขาบิดตัวหลบจากการเป็นเป้านิ่งด้วยวิชากำลังภายใน ดังที่เห็นในทีวีบ่อยๆจึงได้จดจำเอาวิชาวิทยายุทธมาใช้ในเวลาคับขันสปริงตัวตีลังกาอย่างรวดเร็วดุจนินจา แชะ เปรี้ยงเสียงเหล็กกระทบกัน จากเข็มแทงชนวนกลางสับเข้ากับลูกกระสุน พร้อมกับระเบิดคำรามสนั่นของปืนลูกซองพกในมือของชายหนึ่งในสองประกายไฟแลบเป็นลำพุ่งออกจากลำกล้อง ตายแล้ว มันพลาดเป้าที่สปริงตัวออกอย่างแค่เส้นยาแดง จนรู้สึกเสียววูบวาบแต่ทว่า ฉากของเป้าที่แน่นิ่งตกตะลึงอยู่เบื้องหลังของนายพยูนเจ้าของร้านนั้นคือนางเทียมผู้เป็นเมียนั่นเอง นางกรีดร้อง พร้อมกับร่างทรุดหวบลงกับพื้น ไม่มีเวลาที่ใครจะใส่ใจ ในยามฉุกละหุกหน้าสิวหน้าขวานเช่นนั้นคนในร้านแตกฮือวิ่งหนีทำให้จังหวะเดียวที่นายพยูนรีบลุกขึ้นตั้งตัวเพ่นแนบหนีออกไปทางประตูหลังบ้าน ไม่ยอมเหลียวหลังอีกเลยตามมันเข้าไปเร็ว ชายฉกรรจ์ออกคำสั่งกับเพื่อนคู่หูอย่างดุดัน น้ำเสียงของมันนั้น บ่งบอกถึงความเหี้ยมเกรียมอย่างเต็มที่ ไปเว้ยตามไปเก็บมันให้ได้ คำประกาศสิทธิ์ของมัน ทำให้ชาวบ้านรีบหมอบหลบเพราะถ้าขืนเสนอหน้าเข้าไปขัดขวางแล้วไม่แน่ใจว่าตัวเอง จะได้ไปพบกับยมบาลแทนก็เป็นได้ กลางเดือนหงายที่สาดส่องสามารถมองเห็นสภาพการภายนอกทุกอย่างเลือนลาง การเคลื่อนไหวของคนหลายคน หนึ่งนั้น กำลังวิ่งหนีสุดชีวิตโดยมีกลุ่มชายฉกรรจ์อีกหลายคนไล่ติดตามไป ปากก็ตะโกนแข่งเสียงกันไปฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายหนี ร้องตะโกนให้ชาวบ้านช่วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วย ส่วนกลุ่มชายผู้ไล่ตามไปติดๆปากก็ตะโกนเช่นเดียวกัน แต่ตะโกนด้วยคำพูดคนละประโยค เร็วเข้าไปเก็บมันให้ได้ ไกลจากหมู่บ้านออกมา เข้าไปในไร่มันสำปะหลัง ระหว่างคนหนีกับกลุ่มคนตามล่า มันเป็นเกมที่หากใครได้เผชิญกับมันในเวลานั้นแล้ว บอกได้เลยว่า เป็นเกมชีวิตที่ตื่นเต้นสุดขีดโดยการเอาชีวิตของฝ่ายหนึ่งเป็นเดิมพันทำให้หลายคนอาจจะนึกเลยไปถึงกฎเกณฑ์ของความป่าเถื่อน ในสัจธรรมที่ว่าผู้แข็งแรงมีพละกำลังนั้น ย่อมเป็นผู้ชนะเสมอ และเป็นผู้ทำอะไรถูกต้องเสมอ แต่สำหรับผู้อ่อนแอและไร้พละกำลังอันแข็งแกร่ง ย่อมจะต้องตกเป็นผู้แพ้ และเป็นผู้กระทำผิด ไม่เป็นที่ต้องการและให้ความปกป้องแก่สรรพสัตว์ได้ นี่คือกฎของป่า กติกาของประชาคมนั้นแท้ที่จริงมันก็ไม่ผิดอะไรไปจากกฎของป่า ซึ่งเป็นสัจธรรม กลุ่มคนที่มีอาวุธ และกำลังอำนาจอยู่ในมือมักจะกระทำสิ่งใดเป็นความถูกต้องต่อกฎเกณฑ์ ขณะเดียวกันกลุ่มบุคคลซึ่งมีแต่น้ำลายและกระดาษ จะไม่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วไปเมื่อความรุนแรงของสถานการณ์มันเกิดขึ้น ภาพของเหตุการณ์ขณะนั้นก็ดุจเดียวกันฝ่ายหนึ่งกำลังหนีแต่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังไล่ล่า คราวนี้ฝ่ายตามล่าไม่ใช่มีเพียงสองคน ที่ตามออกมาจากร้านชำเท่านั้น แต่จะเงาเดือนหงายที่สาดส่องมาบนแผ่นฟ้าสามารถเห็นคนอีกหลายคน วิ่งไล่กันไปในไร่มันสำปะหลังนั้นเพิ่มอีกคนหนึ่ง หนึ่งต่อสามปิดเกมล่ากันอย่างมันสุดขีด อะไรมันจะเกิดขึ้นเพราะการต่อสู้ที่เป็นจริงนั้น หนึ่งหรือจะสู้คนอีกหลายคนในที่สุดก็ได้ยินเสียงร้องของนายพยูน ซึ่งถูกฝ่ายตามล่ารุมสกรรม มันก็เงียบเสียงลงกลางไร่มันสำปะหลังแห่งนั้น แสงเดือนจากแผ่นฟ้า ทอประกายแจ่มกระจ่างหมู่ดวงดาวระยิบระยับ ประดับผืนนภากว้าง เป็นความงามของธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่ง นายพยูนรู้สึกตัวระบมบอบช้ำไปทั่วร่าง เขาค่อยๆพยุงกายลุกขึ้นอย่างโซซัดโซเซ กลับมายังร้านชำในหมู่บ้านอีกครั้ง ซึ่งที่ร้านชำของเขานั่นเอง เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงและญาติมิตรสหาย ต่างมาห้อมล้อมมุงกันแน่นขนาด และนายพยูนก็ได้รับรู้ข่าวการเสียชีวิตของนางเทียน เมียคู่ทุกข์คู่ยากของเขา ได้ถูกกระสุนปืนของคนร้าย ในช่วงเกิดเหตุชุลมุนเสียชีวิตในร้านชำแห่งนั้นเองเหตุการณ์ร้ายผ่านพ้นไป ท่ามกลางความสูญเสีย ความเศร้าโศกของญาติผู้เสียชีวิตความอัตคัดของหมู่บ้านหนองยางซึ่งอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองทำให้หารถยนต์นำคนเจ็บออกมาส่งโรงพยาบาลไม่ได้ จนกระทั่งรุ่งเช้า อรุโณทัยของวันใหม่เพื่อนบ้านจึงได้ไปแจ้งเรื่องราวให้กับกำนันจำนงกำนันตำบลวังชะพลู ซึ่งอยู่คนละท้องที่กับตำบลบ่อถ้ำ กำนันจำนง ได้เขียนจดหมายให้คนนำความไปแจ้งแก่ที่พักสายตรวจ ของตำบลบ่อถ้ำ และช่วยหารถยนต์นำนายพยุนคนเจ็บ นำส่งโรงพยาบาลขานุวรลักษบุรี และเมื่อเวลา เก้าโมงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านหนองยางตำบลบ่อถ้ำ จึงถูกตำรวจสายตรวจบ่อถ้ำ วิทยุรายงานเหตุเข้ามาอย่างสถานีตำรวจภูธรอำเภอขานุวรรักษ์บุรี ร้อยตำรวจตรีสุภลักษณ์มีศรี ร้อยเวรสอบสวนเป็นผู้รับแจ้งเหตุ จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ตามลำดับชั้น อันประกอบด้วย พันตำรวจโทเจียมดีโทนชัยสารวัตรใหญ่ พันตำรวจตรีชาญพรหมณีสารวัตรสอบสวน ร้อยตำรวจเอกมานิตจำลองรัก รองสารวัตรสอบสวน นำกำลังตำรวจออกไปร่วมสอบสวนอย่างที่เกิดเหตุผลการชันสูตรพลิกศพรายงานว่า คนตายชื่อนางเทียมอายุ สามสิบแปด ปีเป็นราษฎรอยู่ในหมู่ที่ หก บ้านหนองยางตำบลบ่อถ้ำ อำเภอขานุมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองพกเข้าบริเวณลำตัวหลายเม็ดส่วนคนเจ็บอีกคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลขานุ เป็นสามีของคนตาย ชื่อนายพโยนอายุ สี่สิบ ปี ถูกทุบด้วยของแข็งตามลำตัว บอบช้ำหลายแห่ง การสอบสวนของตำรวจถึงพฤติกรรมเหตุที่เกิดขึ้นได้ความว่าในขณะที่นายพโยนกับนางเทียม สองผัวเมียขายของอยู่ในร้านชำไม่มีชื่อ ในที่เกิดเหตุนั้นได้มีคนร้ายสองคนเข้ามาถามซื้อบุหรี่ และถามหานายพโยน ขณะที่พูดคุยกันอยู่นั้น คนร้ายคนหนึ่ง ได้ชักปืนพกออกมาจากเอว นายพยูนซึ่งเหลือบไปเห็นเข้าเห็นท่าไม่ดีจึงกระโดดหลบและเป็นจังหวะเดียวกับที่นางเทียม ซึ่งยืนอยู่ด้านหลังนายพยูนหลบไม่ทัน จึงทำให้กระสุนปืนพลาดไปถูกนางเทียมเสียชีวิตดังกล่าว จากนั้นนายพยูน ได้วิ่งหนีออกจากร้านเข้าไปในไร่มันสำปะหลังนอกหมู่บ้าน ขณะเดียวกับที่คนร้ายวิ่งไล่ตามไปทัน และรุมทำร้ายนายพยูนจนสลบ แล้วพากันหลบหนีไปในเวลากลางคืนไม่มีใครกล้านำรถออกเพราะมีการปล้นทำร้ายชีวิตกันบ่อยๆ จึงรอให้ถึงเวลาเช้า ได้ให้เพื่อนบ้านไปแจ้งความ และคนเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาล หลังจากการสอบสวนเช่นนั้นแล้ว พันตำรวจโทเจียมดีทนชัยสารวัตรใหญ่ จึงได้มอบหมายให้พันตำรวจตรีชาญพรหมณีสารวัตรสอบสวน กับร้อยตำรวจเอกมานิตจำลองรัก ร้อยตำรวจตรีสุภลักษณ์มีศรีร้อยเวร ร่วมกันทำการสืบสวนหาตัวคนร้ายในคดีนี้ให้ได้ ผมจำได้ว่าคนที่รุมซ้อมผมในป่ามันนั้นเป็นนายบรรจงบ้านอยู่วังเชพลูครับสารวัตรนายพยูนคนเจ็บให้ปากคำกับตำรวจยืนยันถึงตัวคนร้าย ทำไมรู้ว่าเป็นนายบรรจงล่ะ เหตุเกิดตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอ ตำรวจถาม ผมมั่นใจครับเพราะตอนแรกมีชายสองคนเข้ามาซื้อบุหรี่ผมนึกหน้าไม่ออกว่าคนหนึ่งในจำนวนนั้น ผมเคยเห็นหน้าที่ไหนมาก่อนพอมันยิงผมไม่ถูก ผมวิ่งหนีก็มีเพื่อนร่วมวิ่งมาทำร้ายผม เข้าใจว่าตอนนั้นนายบรรจงคงยืนซุ่มคุมเชิงอยู่ห่างๆตอนทำร้ายผมมันเรียกชื่อกัน ผมเพิ่งมานึกออกว่าหนึ่งในจำนวนที่เข้ามาทำร้ายผมตอนแรกเป็นคนวังเชพลูเพื่อนของนายบรรจงครับสารวัตร ถ้าผมไม่แกล้งทำเป็นตาย ผมคงต้องตายจริงๆเมื่อนายพยูนคนเจ็บให้การยืนยัน และนอนยันอยู่บนเตียงคนไข้เช่นนั้นการที่ตำรวจจะทำอะไรบุมบามนั้นสมัยนี้ทำไม่ได้แล้ว การจับกุมผู้ต้องหา ต้องพร้อมด้วยพยานและหลักฐานหลายประการ มิใช่ว่าจะจับกุมตามผู้ชี้ เพราะนั่นหมายถึงว่า เหตุไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะหน้า อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ในภายหลัง ดังที่เป็นข่าวคลึกโครมอยู่ทางนครบาล ตำรวจต้องการเอาหน้าโชว์ผลงานโดยยัดเยียดความผิดให้แพะรับบาปเพียงแต่จับตามพยานชี้ส่งเดชเท่านั้น พันตำรวจโทเจียมดีโทนชัยสารวัตรใหญ่ และพันตำรวจตรีชาญพรหมณีสารวัตรสอบสวน จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานและสอบสวนหามูลเหตุให้แน่ชัดได้แบ่งกำลังกันเป็นชุดซึ่งมูลเหตุมีอยู่สองประเด็นคือประเด็นแรกเมื่อไม่นานมานี้นายวีซึ่งเป็นญาติกับนางเทียมคนตาย ได้ถูกนายเหลืองขโมยวิทยุและมีการเอาเรื่องกันนายเหลืองเคยขู่เอาไว้ว่าจะสังหารนางเทียม ซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีในการดำเนินคดีกับนายเหลืองเรื่องนี้เป็นเรื่องมานานแล้ว ไม่น่าจะเป็นมูลเหตุ และไม่มีน้ำหนักพอ ประเด็นที่สอง คือเรื่องหวยเถื่อน นายพยูนกับนางเทียมซื้อหวยซึ่งนายบรรจงเป็นผู้รับแทงเพื่อส่งเจ้ามือใหญ่ที่อำเภอคลองขลุงแต่นายบรรจงไม่ได้ส่งเจ้ามือใหญ่รับแทงไว้เอง ซึ่งต่อมาหวยออกนายพยูนกับนางเทียมถูกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งรวมสองตัวท้ายเป็นเงินจำนวนห้าร้อยบาท โดยเจ้ามือจะต้องจ่ายเป็นเงิน สามหมื่น บาท ปรากฏว่านายบรรจงเบี้ยวเงินจำนวนดังกล่าว จึงสร้างความแค้นให้กับสองผัวเมีย ถึงกับประจานความประพฤติของนายบรรจงให้ผู้คนและชาวบ้านได้ทราบโดยทั่วกัน จนกระทั่งนายบรรจง ซึ่งมีอาชีพเป็นนักพนันและขายหวยเถื่อน เดินโพยส่งเจ้ามือจนไม่มีใครเชื่อถือชาวบ้านก็ไม่ยอมซื้อกับนายบรรจงเพราะทราบข่าวว่าเป็นคนขี้โกง จอมเบี้ยวทำให้นายบรรจงมีความโกรธแค้นมาก พาพวกมาบุกสังหารสองผัวเมียดังกล่าว เมื่อทราบมูลเหตุแน่ชัดตำรวจก็ทำการสืบสวน หาพยานหลักฐานแวดล้อมประกอบ จึงได้ทราบว่าในวันเกิดเหตุ ได้มีพยานเห็นนายบรรจงกับพวกอีกหลายคน นั่งรถปิกอัพเข้ามาในหมู่บ้าน ชายสองคนที่เข้าไปสังหารนางเทียม พยานระบุว่า ได้นั่งมาในรถปิกอัพคันนั้นด้วย และในเวลาใกล้เคียงหลังเกิดเหตุ มีพยานเห็นรถปิกอัพคันเดิมไปจอดรอรับคนทั้งสามอยู่ท้ายหมู่บ้าน จากนั้นก็มีพยานรายทางเห็นระบุว่า เป็นนายบรรจงกับพวกแน่นอน เท่านี้ก็เกินพอสำหรับหลักฐานพยานที่จะออกหมายจับกุมตัวดังนั้นตำรวจส่วนหนึ่งจึงได้ทำการจับกุมตัวนายบรรจง อายุสามสิบเจ็ดปีได้ที่บ้านหลังหนึ่ง ในตำบลวังชะพลู อำเภอขานุวรลักษ์บุรีจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมทั้งแจ้งข้อหาให้ทราบนายบรรจงผู้ต้องหา ยังให้การปฏิเสธ และมีการประกันตัวสู้คดี คดีที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องราวในแดนบ้านป่าห่างไกลซึ่งมีแต่ความเถื่อนผลของคดีจะเป็นอย่างไรนั้นอยู่ที่ศาลสถิตยุติธรรมที่เรานำมาเสนอก็เพื่อให้ความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟังได้รับรู้ถึงเรื่องราวชีวิตของผู้คนที่อยู่ในสภาพของแต่ละสังคมนั้น ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง บางครั้งนิยายชีวิตจากวนาสู่นาคร อาจจะเป็นข้อมูลหนึ่งสำหรับการเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของชนบทซึ่งห่างไกลออกไปอีกก็เป็นได้เราหวังอย่างนั้น ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ